Good Time for Life สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ นั่นแสดงว่าอาจมีพลังงานบางอย่าง ที่กำลังอยากที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ เพื่อให้คุณสามารถที่จะ ได้คำแนะนำหรือมีบางอย่างที่อยากให้คุณเนี่ยได้รับรู้ ช่องนี้เป็นการอ่านไพ่สายพลังงานนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้าง เพราะว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้ใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะว่ามีอยาก มีสิ่งใดที่อยากที่จะสื่อสารกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ ไพ่อยากจะสื่อสารออกไป เพราะบางอย่างอาจจะเป็น แนวทางให้คุณได้ คำตอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ขอสามใบนะคะ The Star คุณกำลังได้ฉายแสงอะไรในตัวเองเปล่า พรสวรรค์ที่คุณมี แปดเหรียญ แล้วก็อัศวินถือถ้วย พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ จะบอกว่า สิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเนี่ยแหละ มันจะนำมาซึ่งเงินทอง นะคะ แต่คุณต้องดึงออกมา ดึงศักยภาพตัวเองออกมา ว่าคุณอยากที่จะทำอะไร คุณจะทำอะไรที่ ที่คุณอยากทำมานานแล้ว มันอาจจะเป็นพรสวรรค์ มันอาจจะเป็นทักษะความสามารถ หรือความรู้ที่คุณเนี่ย เก็บซ่อนมันไว้อะ แต่ แต่ยังไม่ ไม่ ไม่มีเวลาที่จะดึงมันออกมา ด้วยอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพอันแท้จริงของคุณได้ ออกมาสักทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตอยากที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้ว อยากที่จะทำอะไรที่มัน มันเห็นผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ที่มัน ที่มันชัดเจนมากกว่านี้ คุณมีเครื่องมือที่จะผลิตเงินอยู่ในตัวแล้วอะ แต่ทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่การลงมือทำ ไพ่แปดเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าคุณ คุณมีทักษะ คุณมีความสามารถที่จะผลิตเงินออกมาได้ แต่การที่จะผลิตเงินออกมาได้เนี่ย มันต้องใช้แรง มันต้องลงแรงลงใจ นะคะ มันไม่ใช่เครื่องจักรที่กดแล้วออโต้ออกมาได้เลย แต่มันต้องใช้ความเพียรพยายาม ใช้ความมานะอดทน เห็นไหมคะ เขายังต้องปั่นเพื่อที่จะผลิตเหรียญออกมา แต่สิ่งที่ดีมากๆคือคุณมีเครื่องนี้อยู่ในตัวเอง อยู่ในบ้านคุณแล้วอะ แต่อยู่แค่ว่า คุณจะต้อง รวบรวมพละกำลัง รวบรวม ความสามารถที่คุณมีอะ ผลิตมันออกมาให้ได้ ทักษะความสามารถ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องดึงออกมาใช้ เพราะว่ามันจะนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน แล้วตอนนี้ รู้สึกได้ถึงคุณมองไปข้างหน้าแล้ว มองไปข้างหน้าด้วยความเด็ดเดี่ยว และรู้สึกว่า มีความพร้อมมากขึ้น ที่จะตัดสินใจบางอย่าง ที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าต่อ แล้วรู้สึกว่า สิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย คุณทำแล้วมีความสุข ถ้าใครอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากที่จะดึงเอาความสามารถตัวเองออกมาเนี่ย ลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่า มันคือโอกาสดีๆแล้ว หรือพลังงานช่วงนี้คุณรู้สึกว่า คุณอยากทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเอง อยากทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ความสามารถของตัวเอง อยากโชว์ศักยภาพที่ตัวเองมี คุณลงมือทำได้เลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย ไม่ต้องคิดว่า ผลลัพธ์มันจะออกมายังไง แต่ขอแค่ ได้ลงมือทำ แล้วก็ตั้งใจทำอย่างเต็มความสามารถ ตั้งใจทำด้วย ด้วยความรู้สึกที่เราอยากทำจริงๆอะ แล้วเราจะรู้สึกว่า ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น หรือว่าไม่ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ก็ถือว่า ฉัน ฉันทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ให้เชื่อค่ะ พลังงานออกมาบอกชัดเจนว่า ความสามารถความเจิดจรัสในตัวคุณเนี่ยแหละ มันจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้ ด้วยการลงมือทำ ด้วยความเพียรพยายาม ด้วยการ มุ่งไปที่เป้าหมายของคุณ นะคะ ถ้านี่ใช่พลังงานของคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ขอดูอีกห้าใบนะคะว่า ถ้าอยากสื่อสารอะไร หรือจักรวาลอยากที่จะบอก อะไรกับคุณ The Fool The Empress ชัดเจนค่ะ ไพ่ส่งคำ ยืนยันในอย่างชัดเจน ว่าเดี๋ยวขอบอกทีเดียวนะคะ หนึ่งถ้วย ไพ่ดีมาก เดท ความขัดสนใดที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ มันจะถูกลบล้างออกไป แล้วมันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่ นั่นคือโอกาสใหม่ การเริ่มต้นครั้งใหม่ การจบจากความขาดแคลน จบจากความ ความมืดมิดที่คุณกำลังเจออยู่ การหาทางออกไม่ได้ การที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว หรือการที่จะต้องพบเจอกับ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่โอกาสเข้ามาแล้ว โอกาสใหม่ๆ The Fool The Empress คู่กันเลย แสดงว่าโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณ ความเป็นอิสระของคุณเนี่ย มันจะนำ มันจะนำมาซึ่ง The Empress คือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งทางการเงิน ความมั่นคงในชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น เพราะโอกาสใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มัน มันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขใจ มีความยินดี มีความปลื้มปิติที่คุณเนี่ยได้เลือกเส้นทางเดินนี้เป็นของตัวเอง เส้นทางนี้ชัดเจนนะคะว่ามันอาจจะดูเสี่ยงสักหน่อย มันอาจจะคุณอาจจะทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำกันน่ะ หรือสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะ คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วย คนอื่นมันอาจจะมีความขัดแย้งในความคิด มันมีอาจจะมีความขัดแย้งในในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เขาอาจจะไม่เข้าใจ เขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราอยากทำ แต่ให้เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าคุณได้ลงมือทำ คุณได้เลือกเส้นทางเดินในชีวิตของตัวเองอ่ะ คุณมีอิสระและกล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีออกมาให้กับเขาได้รับรู้เอง เส้นทางเดินใหม่เนี่ย มันเป็นเส้นทางที่จะนำโอกาสดีๆ มาให้กับคุณ ในเรื่องการงานการเงินหรือสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่าง ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ ไพ่ทั้งเดททั้ง The Fool ออกมาบอกว่า การเริ่มต้น การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ มันจะนำคุณไปสู่โอกาสที่ดีมากๆในชีวิต ปัญหาทุกอย่างมันจบลงแล้วนะคะ ปัญหาทางด้านการเงินที่คุณเนี่ย รู้สึก รู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะหาทางออกได้สักที ตอนนี้คือมันจบลงแล้วค่ะ ปัญหาต่างๆมันจบลงแล้ว ตอนนี้มันมีแต่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่เท่านั้นที่มันจะนำพาคุณไปสู่ศักยภาพความมั่งคั่งทางการเงิน ความมั่นคงในชีวิต อย่างที่บอกนะคะว่า เอ่อ คุณคือเดอะสตาร์ คุณมีแสงในตัวเองอะคุณมีความสามารถมีทักษะในตัวเอง คุณมีเครื่องผลิตเงิน อยู่ในตัวเอง คุณมีเครื่อง เครื่องผลิตเงินอยู่ในบ้านนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลงมือทำ ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนเลยว่ามันต้องลงมือทำ แล้วมันจะ เห็นผลออกมาได้ แต่อย่าไปคาดหวังว่าเมื่อไหร่มันจะสำเร็จ เมื่อเราคาดหวังนั่นแสดงว่า เรากำลังรู้สึกว่า มันไกลออกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราทำด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจ ทำตามเซนส์สัญชาตญาณที่เราเชื่อว่า ถ้าฉันทำสิ่งเนี้ย แล้วมันจะนำมาซึ่งอิสระในชีวิตให้กับฉันได้ อิสระทางการเงิน อิสระในการใช้ชีวิต อิสระทางความคิด นะคะ มันอาจจะเหมือนอยู่ในช่วงอารมณ์ของเราเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ แต่มันอารมณ์ของเอ่อความรู้สึก ในช่วงตอนวัยรุ่นที่เราอยากที่จะทำอะไรแล้วเรากล้าที่จะลงมือทำ ไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่ ตอนนี้รู้สึกว่าอยากทำมาก นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า ความขัดสนหรือความปัญหาต่างๆมันจบ มันจบลงแล้ว มันรอการเริ่มต้นใหม่ รอที่จะเห็นว่าคุณเนี่ยได้ลงมือทำ แล้ว The Empress คือความอุดมสมบูรณ์จะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ รวมถึงหนึ่งถ้วยคือมันจะสร้างความสุขใจ เพราะว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยด้วยซ้ำ เพราะคุณกล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะเดินไปบนเส้นทางที่คุณอยากที่จะเดิน ดีมากนะคะ เดี๋ยวขออีกห้าใบ ว่า ไพ่อยากที่จะ สื่อสาร อะไรอีกว่า เราเส้นทางเดินเนี้ย พอจะบอกได้ไหมว่า มันคืออะไร มันคือเส้นทางไหน แต่จริงๆ อะไรที่มันเป็นทักษะความสามารถของคุณ คุณน่าจะรู้ตัวเองเนาะว่าเราอยากที่จะทำอะไร อยากที่จะ มุ่งไปที่เส้นทางไหน นั่นแหละค่ะ คือเส้นทางที่ใช่ของคุณ ถ้า ถ้าทำแล้วมันออกมาไม่ดีก็ถือว่าเราได้ลองแล้ว เราได้รู้แล้วว่า ว่าเรา ว่าเราทำแล้วมัน มันออกมาเป็นยังไง ผลมันออกมาเป็นยังไง ก็ถือว่าเราได้รู้แล้ว เพราะเราได้ลองทำแล้ว ถูกไหมคะ โอเค หนึ่งใบ ชัดเจนค่ะ สามไม้ เลือกเส้นทางของตัวเองนะคะ เก้าดาบ ปัญหามันจบลงแล้ว จบแล้วจริงๆนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเปิดทีเดียวนะคะ โอเค โห ชัดเจนมาก Temperance โอเค ชัดเจนมาก คุณต้องเดินไปตามเส้นทางที่คุณต้องการอยากที่จะเดิน บางคนอยากทำธุรกิจส่วนตัว บางคนอยากที่จะทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ ไม่ว่าจะเป็นในสายงานไหนก็แล้วแต่ ขอให้คุณเดินไปตามเส้นทางนั้น คุณจะเจอกับความอุดมสมบูรณ์ หรือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงแน่นอน อะไรที่มันแอบซ่อนไว้นั่นคือศักยภาพในตัวคุณอะทักษะความสามารถคุณต้องดึงมันออกมา แล้วคุณก็ทำลงมือทำอย่างเต็มที่ เส้นนั้น เส้นทางนั้นน่ะ มันคือเส้นทางที่ใช่ ไพ่ออกมาบอกเลยว่าอะไรที่คุณแอบซ่อนเอาไว้ แล้วคุณไม่กล้าดึงมันออกมา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องดึงมันออกมา แล้วคุณจะต้องทำมันอย่างตั้งใจ แต่ต้องไม่มากไปไม่น้อยไป คือต้องรักษาปรับเปลี่ยน เอ่อ รักษาปรับสมดุลในตัวเองให้ได้ เข้าใจไหมคะ คืออย่างที่บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เวลาเรามีเป้าหมายอะ เราจะมองแต่ที่ความสำเร็จ แต่สิ่งที่แม่หมออยากแนะนำคือ เราอย่ามองไปที่ความสำเร็จอย่างเดียวว่าเมื่อไหร่มันจะถึง แต่ให้คุณมองระหว่างทาง ระหว่างทางที่เราเดินเนี่ยแหละ ตามเส้นทางอ่ะ มันมีสิ่งดีๆใดเกิดขึ้นบ้าง คุณต้องมีความสุขระหว่างทาง อย่ารอให้มันสำเร็จก่อนแล้วถึงค่อยมีความสุข เพราะว่าระหว่างทางของทุกคนเนี่ย มันต้องเจอกับความเหน็ดเหนื่อย มันต้องเจอกับความเพียรพยายาม ความอุตสาหะ ไม่มีอะไรที่มันจะได้ออกมาแบบ แบบ แบบฟรีๆอ่ะ นึกออกไหมคะ ไม่ว่าคุณจะคิดหรืออะไรเงี้ย มัน มันก็ต้องคิดไง มันก็ต้องลงมือทำ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยหรือมากมายแค่ไหน ยังไงมันก็ มันก็ต้องผ่านกระบวนการ การคิด การ การ การใส่ใจ การลงมือทำนะคะ แต่เราต้องปรับ ปรับสมดุล ก็คือเราต้องมีความสุขระหว่างการทำเนี่ย การทำงานน่ะ แล้วมันจะไปได้ มัน มันจะไปทีละ step step มันจะ มันจะไม่ใช่แบบ คือถ้าเราเก็บกักแต่ความเครียดไว้อะ ว่าเมื่อไหร่จะถึงปลายทางสักที เมื่อไหร่มันจะเห็นผลสักที นั่นแหละค่ะ คุณกำลัง มัน มันไม่ balance อะ เพราะว่าเรา เรากำลังมีความเครียดมากกว่าความสุขแล้ว ทั้งๆที่มันคือสิ่งที่เราชอบนะ แต่เรารู้สึกว่าทำไมมันมีแต่ความกดดันนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาแสดงว่าเส้นทางนี้มันอาจจะเจอความกดดันสักหน่อย ไม่หน่อยหรอก มันอาจจะมาก แต่เราต้องเรียนรู้ว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะมองหาสิ่งดีๆในเส้นทางที่เรากำลังเดินไป สาม สามไม้ขึ้นมาบอกว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินเนี่ย คุณจะเจอกับกัลยาณมิตรนะ คุณจะเจอกับผู้รู้ที่เขา สามารถที่จะ ให้คำแนะนำคุณได้ เหมือนเดี๋ยวคุณเดินไปตามเส้นทางที่คุณเดินน่ะ คุณจะเจอกับกัลยาณมิตร มันจะมีป้ายบอกทางก็คือเหมือนคุณเจอกับผู้รู้อ่ะ เขาก็จะให้คำแนะนำคุณได้นะคะ ถ้าใครอยากที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ในการทำงานครั้งนี้มีโอกาสมาก ไม่ว่าคุณจะกลับไปบ้าน ไปลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณสามารถทำได้เลย พอไพ่ออกมาบอกว่าถ้าคุณเดินไปตามเส้นทางที่คุณอยากทำอ่ะ ความสำเร็จรออยู่ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง เราต้องเชื่อก่อนว่าทำได้ เราต้องเชื่อก่อนว่าฉันคือเครื่องผลิตเงิน ฉันมีความสามารถ ฉันคู่ควรที่ฉันจะได้รับสิ่งดีๆ ฉันคู่ควรที่จะได้รับ ความเป็นอิสระในชีวิตที่ฉันเลือก ฉันคู่ควรกับ ความต้องการ ที่ฉันได้ลงมือทำ ถ้าคุณบอกกับจักรวาลไปว่าคุณคู่ควร แล้วคุณตั้งใจทำจริงๆนะ คุณไม่ได้ล้อเล่น นั่นนะคะสิ่งดีๆ จะเปิดโอกาสให้คุณ เหมือนเหมือนคุณสร้างสนามพลังงานขึ้นมาใหม่ว่า ฉัน ฉันสร้างสนามพลังงานใหม่ขึ้นมาแล้วนะ ที่จะดึงดูด ทรัพยากรที่ฉันคู่ควรน่ะเข้ามาในชีวิต นั่นคือเงินทอง นั่นคือความมั่นคงมั่งคั่ง ในทุกด้านของชีวิต ดีมากๆนะคะ กล้าที่จะก้าวออกมา จากสิ่งที่คุณเนี่ยเก็บซ่อนมันเอาไว้ นั่นคือทักษะพรสวรรค์ความสามารถของคุณ เดี๋ยวขอคำแนะนำอีกสามใบ เอาหมด อ่ะ The Moon อ่ะ นะคะ The Hermit The Moon อืม สามเหรียญ สามไม้สามเหรียญ จะบอกเลยว่าเส้นทางที่คุณกำลังเลือกเดินเนี่ย มันอาจจะโดดเดี่ยวสักหน่อย แต่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณ กำลังลงมือลงแรงทำเนี่ย คุณมีความสุขที่อยากที่จะทำ การโดดเดี่ยวมันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะออกมาทำอะไรด้วยตัวด้วยตัวคุณเองอะ คุณสร้างมันด้วยตัวคุณเอง แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ คุณมีทักษะ มีพรสวรรค์ในตัวเอง หรือระหว่างทางอย่างที่บอกว่าคุณจะได้เจอกับครูครูบาอาจารย์ The Hermit คือ จะมีคนมาชี้แสงสว่างให้กับคุณ ชี้นำทางให้กับคุณ ถ้าคุณติดขัดกับปัญหาใดนะคะ ความมืดมิดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอระหว่างทางอ่ะ จะมีผู้รู้มาบอกคุณระหว่างทาง แล้วมันจะไปได้ ไปต่อได้ หรือคุณจะมีทีมงานที่ดี อย่างที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับการ support จากทีมงานที่ดี เพราะคุณรู้จักที่จะวางแผนชีวิต วางแผนการทำงาน ถ้าคุณเชื่อ เชื่อว่าคุณทำได้ ไม่มี ไม่มีอะไรที่ ไม่มีอะไรที่มันจะไม่สำเร็จ มันจะสำเร็จได้เมื่อคุณมุ่งมั่นตั้งใจและคุณเชื่อ เชื่ออย่าง อย่างสนิทใจ ไว้วางใจว่า ฉันทำได้ ฉันคู่ควรกับ ความเป็น The Empress จักรพรรดินี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แค่คุณเชื่อว่าคุณมีเครื่องผลิตเงินอยู่ในตัวเอง มีเครื่องผลิตเงินอยู่ในบ้าน ทักษะความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ย มันรอ รอที่จะเปล่งประกายออกมาแล้ว รอที่จะให้คนอื่นได้รับรู้แล้วว่า คุณมีดีอะไรในตัวเอง แค่ The Fool ขึ้นมาเนี่ย แม่หมอเชื่อเลยว่า เส้นทางนี้มันจะนำมาซึ่งอิสระ คนเราทุกคนต้องการความเป็นอิสระ ถ้าคุณมองดูดีๆ เราอยากที่จะมีอิสระทางการเงิน ที่อยากที่จะซื้ออะไรก็ได้ อยากที่ไปเที่ยวไหนก็ได้ ไม่มีขีดจำกัด เอ่อ ไม่มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตว่า อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะต้องทำงานนะ ฉันลาไม่ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหมดไป แต่อย่างที่บอกว่า เส้นทางเดินใหม่เนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจ คุณวางใจ และคุณมั่นใจในตัวเอง ว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ย มันคือสิ่งดีๆที่จะ มันคือสิ่งดีๆและสิ่งที่คุณชอบ และ และคือสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ คุณจะวางแผนมันออกมาได้ดีมากๆ แล้ว มันไม่มีอะไรดีไปกว่า การที่เราทำอะไรแล้วเราได้รับการ support ไม่ว่าจากเพื่อน จากครูครูบาอาจารย์ หรือจากใครก็แล้วแต่ที่เขาเข้ามา support เรา นั่นคือสิ่งดีๆระหว่างทาง อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งสำคัญคือระหว่างทางคุณเห็นอะไร คุณเห็นสิ่งดีๆใดบ้าง นั่นคือความสุข ที่มันจะทำให้คุณไปต่อได้ในแต่ละ step แต่ละ step นะคะ ดีมากๆ หัวข้อคลิปในวันนี้ ใต้สำรับคือ The Tower ต้องบอกก่อนว่า The Tower นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างปัจจุบันทันด่วน นั่นแสดงว่าถ้าคุณแสดงศักยภาพในตัวเองออกมา คุณดึงทักษะพรสวรรค์ หรือสิ่งที่คุณอยากทำออกมาอย่างเต็มที่ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไว้วางใจคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ มันเหมือนความคิดเรามันมีปาฏิหาริย์นะคะ จิตเราทรงพลังมากๆ เมื่อเราเชื่อและเราวางใจสิ่งใดที่เราคิดว่า เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ มันจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่รู้หรอกว่าสิ่งว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง แต่แค่เราเชื่อว่านั่นคือสิ่งดีๆที่เราต้องการ สิ่งดีๆนั้นจะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ อย่างปัจจุบันทันด่วน นี่คือข้อมูลของ The Tower นะคะ ไพ่ Major Arcana ขึ้นหลายใบมาก แสดงว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ หัวข้อคลิปในวันนี้นะคะ จักรวาลออกมาบอกว่า ถ้าคุณอยากได้ความมั่นคงในชีวิต ที่เพิ่มมากขึ้น หรือเพิ่มมากๆเลยแหละ รวมถึงอิสรภาพในทุกด้านของชีวิต การงานการเงิน การใช้ชีวิตทุกอย่าง คุณจะต้องลงมือทำ คุณจะต้องทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากทำ นั่นคือทักษะพรสวรรค์ความรู้ความสามารถของคุณ คุณจะต้องดึงมันออกมา แล้วใช้ความเพียรพยายาม ความอุตสาหะ ความอดทน พุ่งเป้าไปข้างหน้านะคะ แล้ว The Star มันจะฉายแสง ฉายแววของคุณออกมาให้คนได้รับรู้ และระหว่างการเดินทางเนี่ย คุณจะได้รับการ support ทั้งจากเพื่อน จากกัลยาณกัลยาณมิตร จากครูครูบาอาจารย์ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยนะคะ แค่ดึงเอาศักยภาพในตัวเองออกมา แล้วระหว่างทางที่ทำคุณจะต้องมีความสุข ในการที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ คุณต้องมีความสุข เพราะความสุขจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ แต่คุณต้องสร้างความสุขนั้น ให้มันออกมาจากใจอะ ถ้าเราทำอะไรแล้วมันมีความสุขออกมาจากใจ ทุกอย่างมันจะมันจะดีไปหมด เพราะพลังงานมันมันดีไงคะ มันเลยดึงดูดเข้ามาได้ง่าย มันเลยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่าย ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สิ่งดีๆใดที่หน้าไพ่ส่งออกส่งมาบอกเนี่ย ก็ขอให้น้อมรับไว้นะคะ แล้วลองเอาไปพิจารณาดูว่า เรามีศักยภาพใดบ้างนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ